สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือ English in Shape ภาษาอังกฤษยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรงแล้วก็ยิ่งมั่นใจค่ะ
English in Shape.
อยากชวนให้ทุกคนมาฝึกภาษาอังกฤษให้กระชับเข้ารูปเข้าร่างมากขึ้นค่ะ
So join us to firm up your understanding of English.
That's right. Let's get fit with
Coach Boo.
and Coach Buffet.
So let's get started.
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่ของคนไทยนั่นก็คือเรื่องกิน หลายคนเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานเป็นชาวต่างชาติเวลาคุยงานนะก็สบายใจราบรื่นไม่มีปัญหา
อือฮึ
แต่พอต้องไปทานข้าวด้วยกันขึ้นมา
อืม
อุ้ยตายแล้วไม่รู้จะคุยอะไรดีเงียบกริบเลย
อืม ผมรู้จักบางคนนี่คือต้องตักข้าวเต็มปากเลยครับ จะได้ไม่ต้องคุย
โหขนาดนั้นเลย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาช่วยกระชับความมั่นใจตรงนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดเราอยากชวนคุยในวงกินข้าวเนี่ยค่ะเริ่มยังไงดีคะโค้ชบู
อือฮึ ก็ง่ายๆครับ ก็อาจจะถามถึงเรื่องของอาหารที่เขาทานอยู่ก็ได้ครับ
อืม ต้องใช้ประโยคว่ายังไงล่ะคะ
What are you having?
What are you having กำลังทานอะไรอยู่นั่นเอง แล้วถ้าเราเป็นคนถูกถามแล้วต้องตอบ ตอบยังไงดีอะ
ง่ายๆ ก็ตอบชื่อของอาหารที่เรากำลังทานอยู่
ทานไข่เจียวกะเพราซุปก็ว่าไปตามนั้น
อือฮึ
อ่ะ step ที่สองรู้แล้วว่าเขาทานอะไรแล้วจะชวนคุยยังไงต่อดีคะ
ก็อาจจะถามถึงรสชาติของอาหารต่อก็ได้ครับ
ยังไงอะคะ
How does it taste?
How does it taste? อืม
How is your food?
How is your food?
หรือง่ายๆ How is it?
How is it? โอ้โห ได้มาตั้งสามคำถามเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาหารที่ทานอยู่
อือฮึ
อ่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องตอบเนี่ยแหละ สมมุติว่าอาหารอร่อยก่อนก็ได้ อาหารอร่อยตอบยังไงดีอะคะ
It's good.
It's good ถ้าอร่อยกว่านั้น
Very good.
อร่อยกว่านั้นอีก
It's delicious.
อร่อยสุดๆอร่อยแบบสุดๆสุดๆ
It's amazing. Wow, I love it.
โอ้โห
It's so good.
ทนไม่ไหวแล้ว อร่อยมาก โอเค ลองกลับมาอีกแบบหนึ่ง ถ้าอาหารรสชาติเฉยๆ
It's okay.
It's okay ถ้าแย่หน่อย
Hmm. Not so good.
แย่ลงไปอีก
Not good.
แย่มาก
It's horrible.
รสชาติแย่ไม่ไหวแล้ว
I can't eat this anymore.
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีหลายระดับหลายคำตอบเลยที่เราเอาไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นคราวหน้านะคะ อย่าลืมเอาคำเหล่านี้เนี่ยไปใช้กระชับความมั่นใจมากขึ้น
ครับผมคราวหน้าก็จะได้ไม่ต้องงานเข้าที่โต๊ะกินข้าวนะครับ
ไม่ต้องกินข้าวให้เต็มปากแล้วนะคะ สามารถชวนคุยได้เลยค่ะ
อือฮึ
วันนี้ถือว่าได้กระชับความรู้เรื่องของการชวนคุยในวงสนทนากินข้าวกันเรียบร้อย
ครับ so catch us next time to firm up your understanding of English.
With us in English in Shape วันนี้ลาไปก่อน
English in shape.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ